สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขาช่องแอดเรนะคะ วันนี้นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะท่านท่านผู้ชมขางวดวันที่หกกันยาสองห้าหกหกนะคะผลออกที่ผ่านมานะคะสามสองเก้าแปดเก้าเก้านะคะสามสองสาม อ่ะแอดให้เด่นหกเนาะหกกับเก้าโอ้น่าเสียดายมากนะคะไม่รู้เหตุการณ์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ส่วนของคุณยายก็เข้าเต็มๆนะคะแล้วก็เลขธูปปู่นาคก็เข้านะคะเก้าแปดเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะแอดให้ที่เด่นสามและศูนย์นะคะแอดให้ชุดสี่ตัวนะคะ เก้าศูนย์สามสองนะคะศูนย์สามสองนะคะบางท่านอาจจะว่าโอ้ยเลขตัวเก่าบ่เลข อ่ะทั้งหมดทั้งปวงนะคะเราก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อศูนย์นะคะศูนย์ใครชอบก็จะมีศูนย์สามแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ อ่าแต่แอดเน้นให้ที่สามสองนะคะบางท่านอาจจะว่าเลขตัวเดิมนะคะ สามสองศูนย์สามสามสี่สี่ห้านะคะสี่ชุดนะคะ แอดให้เด่นสามและศูนย์นะคะศูนย์ก็จะมีย้ำอีกทีหนึ่งก็จะมีศูนย์สามศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะอ่าใครชอบก็ตามนะคะสูตรแอดเรนะคะโอ้ยไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ เลขว่าเขาก็เข้าใจนะคะบางท่านอาจจะไม่อยากเข้ามาชมเนาะก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะก็มาชมสูตรคุณยายแล้วก็เลขปู่ก็ได้นะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะหวยลาวพัฒนาวันนี้เนาะ